มีครอบครัวหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ วางแผนที่จะไปเที่ยวพักร้อนกัน แต่ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี วันอาทิตย์นี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะ
อืม พ่อก็ว่างั้น แต่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี อ๋อ นึกออกแล้ว งั้นเราก็ไปเที่ยวที่นี่แหละ ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนไกล เพราะเพชรบูรณ์ของเราก็มีที่เที่ยวมากมาย
งั้นเราไปเที่ยวเขาค้อกันดีกว่าค่ะพ่อ
วันนี้เราคงไม่มีเวลามาก คงไปได้แค่สองสถานที่เท่านั้นนะลูก
งั้นเราไปกันเลยครับ
อืม ไปกันเลย
โก
โก้ อืม ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มาเจ้าลูกชายมาถ่ายรูปกันเถอะ
ครับผม
ถ่ายแล้วนะ
มา ผมถ่ายพ่อบ้าง
ไม่เป็นไร พ่อถ่ายเองอะจ๊ะ
พ่อครับ เรากลับกันเถอะครับ
อืม งั้นเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเถอะ เอ๊ะ กระเป๋าตังค์ของพ่อหาย
พ่อไปทำหล่นที่ไหนหรือเปล่าครับ
งั้นเรามาช่วยกันหาเถอะ เจ้าลูกชาย
ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วค่ะ นี่กระเป๋าตังค์ของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่ได้หนู ผมคงแย่แน่
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเต็มใจ
เห็นไหมลูก ถ้าเราไปเที่ยวที่อื่นและกระเป๋าตังค์เราหาย คนที่เก็บได้เขาอาจจะไม่เอามาคืนเราแบบนี้ก็ได้
คนเพชรบูรณ์นี่ดีจังเลยนะคะพ่อ งั้นเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเถอะครับพ่อ
งั้นเราไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพกันเถอะนะลูก ได้ความรู้ด้วย
ถึงแล้วพ่อ พ่อ ผีหลอก
ไม่ใช่ผีหรอกลูก มันเป็นแค่โครงกระดูกของมนุษย์สมัยก่อนน่ะ ว่าแล้วถ่ายรูปหน่อย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังพ่อจะพามาเที่ยวใหม่
ครับพ่อ
เห็นหรือยังลูกว่าเพชรบูรณ์น่าท่องเที่ยวขนาดไหน เอาเป็นว่าวันนี้เรากลับไปกินไข่เจียวของแม่ที่บ้านกันดีกว่า